ครับนี่เราจะเอาหอยโข่ง อายุ2 สัปดาห์นะครับมาปล่อยลงบ่อพักนะครับ บ่อพักก็จะเป็นขอบซีเมนต์นะครับ เราพักน้ำไว้ประมาณ1 สัปดาห์นะครับ1 เมตรนะครับ เป็นบ่อซีเมนต์1 เมตรผมใส่น้ำไว้ประมาณ5 เซนนะครับ สำหรับอนุบาลลูกหอยนะครับ นี่ครับจะเป็นง่ายๆนะครับ เป็นบ่อซีเมนต์ง่ายๆนะครับมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ จำลองธรรมชาติให้เขานะครับ ก็จะมีนี่มี พ่อแม่ของเขานะครับ เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ เอาไม้ใส่เป็นอิฐรองนะครับ ก็จะเริ่มปล่อยลูกหอยลงไปนะครับ ปล่อยง่ายๆเลยครับ นี่เมื่อกี้เราจับมาแป๊บเดียวเขาก็เริ่มจับกล่องโฟมนะครับ นี่ครับ เราปล่อยเขาลงบ่ออนุบาลนะครับ ในน้ำนี่เราใส่เป็น EM นะครับ EM ผสมไว้นะครับ น้ำไม่ได้ขุ่นนะครับเพียงแต่น้ำเนี่ยเราใส่ EM เพื่อปรับสภาพน้ำนะครับ เดี๋ยวเรา มาชมกันนะครับเขาอยู่บนไม้นะครับบางส่วนหนึ่งก็อยู่ในน้ำ เขาจะว่ายน้ำเองแล้วก็หากินเองนะครับกินรากพืชนะครับ อันนี้เราใส่เป็น ต้นจอกนะครับ เป็นอยู่ในช่วงทดลองเราไม่รู้ว่า ตัวใหญ่เนี่ยเขาจะกินลูกหอยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่อยู่ในช่วงทดลองครับ ฝากกดติดตามนะครับ มาศึกษาร่วมกันครับ